ปิงปอง ปิงปอง ลุงตุ๊บปองชวนน้องๆร้องเพลง เท่งปะปะปะเท่งเท่ง เท่งปะปะปะเท่งเท่งเรามาร้องเพลงแล้วฟังนิทานเรามาร้องเพลงแล้วดูนิทานก่อนนอน
สวัสดีครับเด็กๆนิทานก่อนนอนกับลุงตุ๊บปองวันนี้ลุงตุ๊บปองยังมีเพื่อนรักตัวเล็กของเด็กๆเหมือนเดิมลูกลิงที่น่ารัก วันนี้ลูกลิงจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะ เด็กๆไปโรงเรียนแล้วหรือยังแต่วันนี้ลูกลิงบอกว่าลูกลิงจะไปโรงเรียนแล้วนะ ลูกลิงไปโรงเรียนแล้วนะ เรื่องโดยตุ๊บปองภาพนารุเอ๊ ก่อนหน้านี้ลูกลิงไม่ได้ไปโรงเรียนหรอ แล้วทำไมตอนนี้ลูกลิงได้ไปโรงเรียนแล้ว ทำไมน้อลูกลิงจึงได้ไปโรงเรียนแล้วนะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลย ลูกลิงกระดากระดีอะอาอีอีดีใจดีใจ ได้ไปโรงเรียนแล้วนะ เท่งปะเท่งปะยักเอวยักไหล มะมามะมามะพวกเราไปสิไปสิไปโรงเรียนดีนะดีนะมีคุณครูดูสิดูสิเราอ่านเขียนกอไก่ขอไข่ปอปลา อีอีอาอาเราเรียนคุณครูใจดีดีใจมะมาสิไปเราไปโรงเรียน ลูกลิงจะไปโรงเรียนแล้วนะแม่ลิง กอดลูกลูบหัว ต้องระวังตัวให้ดีรู้ไหม ป้องกันโรคร้ายโควิดต้องใส่ให้ติดหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆด้วยนะ เจลล้างมือน่ะ มีไว้ต้องใช้จะเล่นจะวิ่งจะเดินอย่าเพลิดอย่าเพลินอย่าเผลออย่าไผล ห่างกันสักเมตรสองเมตรอย่าอึงอย่าเอ็ดอย่าโดนน้ำลายห้องเรียนโต๊ะเรียนเก้าอี้ เช็ดถูให้ดีก่อนใช้หลังใช้ของเล่นต้องเช็ดต้องล้างก่อนหยิบก่อนวางก่อนใช้หลังใช้ หนังสือดินสอกระดาษทำความสะอาดก่อนใช้หลังใช้ต้องกินอาหารร้อนนะ ปรุงเสร็จกินซะ ตอนสุกใหม่ๆแก้วน้ำช้อนส้อมชามจานของใครของมันแยกกันรู้ไหม ลูกลิงสัญญิงสัญญา ลิงพร้อมละจ้า ไปโรงเรียนได้ มะมามะมามะพวกเราไปสิไปสิไปโรงเรียนดีนะดีนะมีคุณครูดูสิดูสิเราอ่านเขียนกอไก่ขอไข่ปอปลา อีอีอาอาเราเรียนคุณครูใจดีดีใจมะมาสิไปเราไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกับลูกลิงนะ ลูกลิงได้ไปโรงเรียนแล้วนะ จบแล้วครับ ลูกลิงไปโรงเรียนแล้วนะ เด็กๆสนุกกับการอยู่บ้าน ต่อไปนี้ต้องไปโรงเรียนเด็กๆก็สนุกกับการไปโรงเรียนที่สำคัญคือต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีเด็กๆต้องหนึ่งใส่หน้ากากสองล้างมือบ่อยๆสามอยู่ห่างกันหนึ่งเมตรอย่าไออย่าจามใส่กันทำความสะอาด โต๊ะเก้าอี้ของใช้เครื่องใช้ของเด็กๆทั้งหมดก่อนใช้ทำความสะอาดหลังใช้ก็ทำความสะอาด แก้วน้ำจานชามช้อนส้อมของใครของมันเราไม่ใช้ร่วมกัน ลุงปองอยากเห็นจังเลยเด็กๆใช้ของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างใครถ่ายรูปส่งมาให้ลุงตุ๊บปองดู เช่น มีจานมีช้อนส่วนตัวมีแก้วน้ำส่วนตัวหรือเด็กๆล้างมือให้พ่อแม่ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ลุงดูว่าเด็กๆดูแลความสะอาดของตัวเองอย่างไรป้องกันตัวเองอย่างไร ห้าคนแรกลุงตุ๊บปองจะส่งหนังสือเรื่องลูกลิงไปโรงเรียนละนะมาให้ นิทานจบแล้วถึงเวลานอนของเด็กๆแล้ว กอดพ่อหอมแม่และคนที่เลี้ยงดูเด็กๆบอกรัก และขอบคุณทุกๆคนที่รักและดูแลเด็กๆเป็นอย่างดี นอนหลับปุ๋ยๆสบายสบาย ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่น ฝันดีนะเด็กๆรักเด็กๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นิทานจบแล้วนะคนดี ตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อน เอเอ นอนเถอะนะนอน พักผ่อน นอนหลับ ฝันดี หลับตา นอนนะ คนดี